อีกหนึ่ง EV น้องใหม่เปิดตัวปีนี้ลุ้นราคาช็อกตลาด หลังจากในคลิปก่อนที่เราได้พูดถึงข่าวเกี่ยวกับ EV Primus ซึ่งเป็นผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายรถยนต์แบรนด์ DFSK โดยทางบริษัทมองเห็นการเติบโตของตลาดรถยนต์ไฟฟ้าในเมืองไทย จึงเตรียมนำเข้ารถยนต์ไฟฟ้าอีกสองรุ่นเข้าทำตลาดเพิ่มเติม จากรถยนต์สันดาปภายในที่ทำตลาดอยู่แล้วอย่าง DFSK Glory i-Auto และ Glory ห้าหกศูนย์ โดยความน่าสนใจนั้นอยู่ที่รุ่น Seres สาม หรือ Seres สาม ซึ่งคาดว่าจะถูกวางตำแหน่งให้เป็นรถยนต์ไฟฟ้ากลุ่มมหาชน ที่ทุกคนสามารถเข้าถึงได้ง่าย สำหรับภาพรวมภายนอกของรถนั้นมาพร้อมกับตัวถัง Subcompact Crossover เอส ยู วี โดยมีมิติตัวถังยาว สี่พันสามร้อยแปดสิบห้า มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร และมีระยะฐานล้อยาว สองพันหกร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตร ซึ่งเมื่อเรานำมาเทียบกับรถยนต์ที่ทำตลาดในเมืองไทยในตอนนี้ ก็จะมีความใกล้เคียงกับ Toyota ซี เอช อาร์ และเมื่อเทียบกับกลุ่มรถยนต์ไฟฟ้าด้วยกัน Seres สาม จะมีขนาดตัวถังใหญ่กว่าทั้ง เอ็ม จี แซด เอส EV และ Ora Good Cat และด้วยความที่ได้เปรียบด้านขนาดตัวถัง จึงน่าจะถูกใจคนไทยหลายคนที่นิยมรถที่มีตัวถังขนาดใหญ่ ส่วนด้านขุมพลังนั้นตัวรถจะมาพร้อมกับมอเตอร์เดี่ยวแบบ Permanent Magnetic Synchronous ที่ให้พละกำลังได้สูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า พร้อมแรงบิดสูงสุด สามร้อย นิวตันเมตร ขับเคลื่อนล้อหลัง ทำอัตราเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ใน แปดจุดเก้า วินาที ส่วน top speed ของรถนั้นทำได้ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง สามารถปรับโหมดการขับขี่ได้ สาม รูปแบบ คือ Eco Normal และโหมด Sport โดยพลังงานทั้งหมดของรถนั้นจะถูกจ่ายด้วยแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนขนาดความจุ ห้าสิบสามจุดหก กิโลวัตต์ชั่วโมง สามารถเดินทางได้ไกลสูงสุด สามร้อยยี่สิบเก้า กิโลเมตรต่อการชาร์จไฟเต็มหนึ่งครั้ง ตามมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี ส่วนข้อมูลการรีชาร์จพลังงานนั้นสามารถชาร์จไฟจาก ยี่สิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ในเวลา สามสิบ นาที เมื่อชาร์จกับสถานี ดี ซี Fast Charge ส่วนใครที่ต้องการชาร์จกับไฟบ้าน เอ ซี นั้น ตัวรถมาพร้อมกับ Onboard เอ ซี ขนาด หกจุดหก กิโลวัตต์ ที่สามารถชาร์จไฟจาก ยี่สิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ในเวลา แปด ชั่วโมง ส่วนข้อมูลอื่นๆของรถรวมไปถึงช่วงเวลาการเปิดตัวนั้นต้องรอติดตามกันต่อไป ซึ่งความน่าสนใจนั้นอยู่ที่การตั้งราคาของ Seres จะสร้างความน่าสนใจได้อย่าง DFSK Glory i-Auto รถยนต์น้ำมันที่ทำตลาดอยู่ก่อนแล้วหรือไม่ เพราะเมื่อเทียบกับตัวถังที่มีขนาดใหญ่กว่า Haval เอช หก Hybrid แต่ถูกตั้งราคาไว้เพียง แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่น่าสนใจมากในรถยนต์กลุ่ม เอส ยู วี ที่มีตัวถังขนาดใหญ่ในประเทศไทย ส่วนแบรนด์ Seres ที่กำลังจะถูกเปิดตัวนั้น ราคาจะเป็นอย่างไร เราต้องติดตามกันต่อไป แต่ทางทีมงานเชื่อว่าราคาจะไม่สูงเทียบเท่ากับเจ้าตลาดอย่างแน่นอน